สวัสดีครับนี่ผมtatkungนะครับจะมา reaction เคยน้องซึ่งจะมา reaction เรื่องอสูรพลิกฟ้านะผมใน อี พี ที่ยี่สิบสี่หรือตอนที่ยี่สิบสี่นะครับผมซึ่งโอเคก็ใกล้เริ่มถึงตอนจบทุกทีเนาะเพราะตอนจบถึงตอนที่สามสิบใช่ไหมคนดูแล้วก็ความเดิมจากตอนนี้ประมาณแบบรู้สึกว่าเหมือนอ่าอินเชอร์นั่นจะ ก้าวข้ามขีดจำกัดอ่าพระพุทธโพธิสัตว์ขั้นที่สองอะไรอย่างนี้ได้แล้วแบบมันแบบเป็นการตื่นรู้ที่แบบว่าใกล้ตายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละเลยแบบ ฟื้นขึ้นมา ก็น่าจะจัดการในโกเลมนี่ได้อยู่มั้งไม่แน่ใจนะคนดูซึ่งแบบอันนี้น่าสนใจมากว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะก็นั่นแหละก็จะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ โอเคครับต้องมาเริ่มคลิปก่อนนะครับผม มา โอเค นี่แค่นี้มันถึกที่หายมันดูเพราะระดับมันสูงด้วยเนาะ มา อืม โอเคมันเซมันเซคนดู โอ้ กระบี่หลุดเลยวะ สวย อะไรอ่ะ ระเบิดเหรอ กระบี่ในกระบี่แบบอะไรไงอ่ะอันนี้มันคือแบบร่างที่แท้จริงของกระบี่เหรอหรือยังไงคนดู เชี่ยแม่งโคตรเหมือนดาบเซียวเหยียนเลยอันเนี้ย
วังมังกร
วังมังกรโอ้
ชื่อดีนี่
เท่เออ
ตอนนี้ขอข้าดูอีกที ว่าเจ้าจะเอากระบี่หนักลมปราดฟ้าไหวหรือไม่
มันใส่หน้าโหไม่ไหว <laughs> สวย โอเคมี damage พอที่ทำลายแขนได้แล้วคนดู ไอ้เชี่ยแม่งเหมือนสัตว์ประหลาดเลย พญาหงส์ปะอืมมา
หงไฟ
มา หงไฟ
สยายปีก
ขยายปีกมาอันติ <gasps> เคลียร์แรกก็ดี ใช่ปะ ยากกว่าของพญาหงส์เยอะเลยว่ะ
กระบี่ดีกระบี่ดีเลย
ดีมากเจ้าหนู ข้าเคยเสียใจหลายครั้ง
อ่าฮะ
ที่เลือกดินแดนแห่งนี้
พอคนเข้ามาฝึกยากใช่ปะ
ใช้เวลารอคอยมาหมื่นปี จะเป็นความผิดพลาดหรือไม่ โชคดีที่ได้เจอกับเจ้า
อ่า
เจ้าทำให้ข้าได้เห็นความหวังอันยิ่งใหญ่
โอเค เขาก็อยากให้มีคนสืบทอดแต่เนาะผมว่าเนาะแต่ก็ต้องเป็นคนที่มีคุณภาพดีอะ
ตอนนี้ประตูสนามทดสอบด่านที่สองได้เปิดออกแล้ว
เริ่มต่อเลยใช่ปะ
ที่นี่คือสนามทดสอบหรือ
ที่นี่ไม่มีขอบเขต
ไม่มีขอบเขต
และไม่มีทางออก มีเพียงคนที่ผ่านการทดสอบถึงจะออกมาได้
โอเคเข้าใจเข้าใจได้
เช่นนั้นเนื้อหาการทดสอบคืออะไร
อ่า อะไรอ่ะ ไม่พูดไม่จาเออใช่ใช่ไปบอกห้องให้เวลาก่อน
เทพธิดา
ฮะ อู้ ยังไงให้สู้กับบอสอย่างนี้เหรอ
รีบหนีสิ ยังยืนโง่รอความตายหรือ
<laughs> ครับผม
ที่นี่มีสัตว์อสูรนับไม่ถ้วน ล้วนอยู่ในระดับสูงกว่าลมปราณจิต
ปานจิตอีกเหรอ
แต่แต่ตอนนี้เป็นต้นไป พวกมันจะเปิดศึกไล่ฆ่าเจ้าจนตัวตาย
แล้วจะจะผ่านยังไงอ่ะ
และหน้าที่ของเจ้า
หนีเหรอ
คือสังหารสัตว์อสูร
อ้าว
เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัว
เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัว
ภายในหนึ่งปี
ใช้เวลาหนึ่งปีด้วยนะ
เท่าไหร่นะ
ขอให้เจ้าโชคดีเจ้าหนู
เก้าหมื่นนะไม่ใช่ เก้าหมื่นโอ้โห ไม่ใช่เก้าร้อยหรือเก้าพันเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเกือบแสน
เข้ามา
คือแบบ
มีข่าวบ้างไหม
ถ้ากูฆ่าหมดนะคือกูระดับขึ้นแน่
ตั้งแต่มีคนเห็นเขาไปที่ทุ่งร้างมรณา ก็ไม่มีข่าวคราวเลย
ๆอ่า
ยันส่งสารก็ติดต่อไม่ได้เลย
ทางนี้ก็เป็นห่วงใช่ปะ
โปรดอภัยที่พูดตามตรง สถานการณ์อย่างทุ่งร้างมรณาผ่านมาห้าเดือนเต็มแล้ว
ห้าเดือนแล้วเหรอ
องค์หญิง
กูทำสคริปต์มาห้าเดือนแล้วเหรอ
ทางที่ดีก็ อย่ายึดติดเกินไปเลย
เชี่ยผ่านไปห้าเดือนแล้วนะ
ไม่
เพราะ
วินเซอร์ต้องยังมีชีวิต
ในด่านมันก็คือแบบใช้เวลาเยอะเนาะ
เขาเคยรับปากข้า
โอเค แม่งใช้ชีวิตตรงนี้เลยอุ้ยหลังเพื่อน เฮ้ยชิวจัด เหมือนมันเริ่มคุ้นเคยแล้วว่ะในการต่อสู้กับพวกนี้ผมว่านะ
มา ไม่ร้อนแล้ว
ขอบคุณ
เพราะแบบมันเยอะมากเลยเนาะ โอ้ โอ้ หล่อจัดมึงนี่ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ฆ่าไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อีกประมาณหมื่นหก เหลือไม่เยอะละเรามาไกลกันขึ้นทางแล้ว
เจ้าหลับให้สบายเถอะข้าคุ้มกันเจ้าเอง
โอ้หล่อนแม่งโคตรน่าเอ็นดูเลยจากคนที่โคตรเก่งอ่ะกลายแบบเป็นคนพิการอย่างนี้เนาะ
<laughs> มอลลี่ เราอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้ว
วันนี้เป็นวันที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
ครึ่งปีใช่ปะประมาณห้าเดือนอะ
พูดแบบนี้เหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนก่อนการแข่งขันจัดอันดับวายุคลาม ดูท่าต้องเร่งความเร็วแล้ว
เออใช่
ภายในสิบวันข้าต้องออกไปจากด่าน
สิบวันหรือ
สิบวันมึงเร่งมากเลยนะ
จะสังหารสัตว์อสูรไปหกร้อยตัวต่อวันคือขีดจำกัดแล้วภายในสิบวันกำจัดอีก หมื่นหกพัน ตัว
ไม่ไหววะ
ล้อเล่นอะไรกัน
พันหกร้อยตัวนี่เหรอ
นั่นสิดังนั้นต้องคิดหาวิธีจะบุ่มบามทีละก้าวอีกไม่ได้
ต้องฆ่ามากกว่าเดิมเพิ่มวันละสองถึงสามเท่าอะไรน้ำเดือด อะไรอย่างนี้ป่ะคนดูแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะตามทฤษฎีผมนะ ล่อให้มากระจุกทีเดียวแล้วก็แม่งปล่อยอันติท่าใหญ่ไปเลยเหมือนเหมือนเวลาเราเล่นในเกมอ่ะ
เจ้า
เก็ตปะ มีความเป็นไปได้ป่ะแบบล่อมาได้เยอะแล้วก็แบบอันติทีเดียวโอ้โคตรสวยมุมนี้ โคตรสวยฉากนี้
เทพธิดาเจ้าเชื่อหรือไม่วันนี้เราจะได้ออกไปจากที่นี่
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะหล่อนก็เชื่อด้วยนะ
ฉันจะทำอะไร
ล่อมาเยอะไปแล้วก็ปล่อยท่าใหญ่ทีเดียวอะ
ที่นี่ดียิ่งนักเอาตรงนี้แหละ
อ่ะฮะ เอาตรงนี้เลยเหรอ
เทพธิดาวันนี้ข้าจะจุดดอกไม้ไฟอย่างยิ่งใหญ่ให้เจ้า
โอ้
เจ้าเบิกตาดูให้ดีๆล่ะ
นี่มึงยังมีเวลามาจีบสาวอีกมึงนี่มึงโคตรเก่งอะเวลาจะเป็นจะตายมึงยังมาจีบสาวอีกโอ้ ผมว่าละมันล่อโอ้ยเชี่ยแล้วกูทิ้งที่เทพธิดากูอยู่ด้านล่าง โอ้โอเค ว่าแล้วมันต้องล่อ มาไง
เพลิงดาราปทุมมัน
มา ท่านี้ผมว่าแม่งน่าโดนคือโอ้ ผมว่าแม่งตายอย่างน้อยก็หลักพันอะอะ ใช่ป่ะถ้ามันล่อมาจากทุกๆมุมอะ
เจ้าหมอนี่
เทพธิดาข้าไม่ได้โกหกนะ
ดอกไม้ไฟเหรอ โอ้ ดอกไม้ไฟจริงด้วย
ข้าเกลียดไฟ
เอา
นั่นเป็นเพราะเมื่อก่อนเจ้าตัวคนเดียวตอนนี้ข้าดูดอกไม้ไฟเป็นเพื่อน
เย็ดเช่
เจ้ายังรู้สึกเกลียดอีกไหม
เย็ดเช่ เย็ดเช่มันยังจะจีบอีกคนดูเวลาอย่างงี้ ผ่านแล้วเหรอด่านอ่ะ ใช่ปะ อันนี้แบบมันเหมือนตอนผ่านด่านรอบแรกเลย
เจ้าหนู เจ้าทำให้ข้าตกใจอีกแล้ว
ผ่านใช่ไหม
การกระทำของเจ้าทำให้ข้าไม่อยากจะเชื่อว่าเจ้าอายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นยอดเยี่ยม
กูเก่งกูเก่งกูรู้
ดังนั้นข้าผ่านด่านที่สองแล้วหรือ
แน่นอน
ต่อไปด่านสาม
แม้จะใช้เล่ห์เหลี่ยมไปบ้างแต่ก็ไม่ได้ละเมิดกฎ
เหลี่ยมมันคือฝีมืออย่างหนึ่ง
เช่นนั้นรีบทดสอบด่านที่สามเถอะ
ดูเหมือนเจ้าจะรีบร้อนมากนะ
ข้ามีเรื่องสำคัญต้องทำต้องรีบกลับภายในยี่สิบห้าวัน
เร่งเวลาเถอะ
<laughs> เพียงพอแล้วละ ด่านที่สามเจ้าได้ผ่านแล้ว
ฮะ
ฮะ
ผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้วหรือ
ยังไง
ด่านที่สามการทดสอบเทพมังกรเป็นการทดสอบความประพฤติ
ความประพฤติ
เจ้าในสองด่านก่อนหน้านี้เพื่อสตรีนางนี้
โอ
ไม่เพียงยิน้ยอมเพิ่มความยาก
อ๋อใช่อันนี้ยากคูณสองด้วยเนาะ
ยังทุ่มเททุกอย่างเพื่อปกป้องนาง
ใช่
แม้ว่าจะต้องตาย
โอ้ยเชี่ยแม่งมึงโคตรหล่อเลย
จะทิ้งนางเลยแม้แต่นิด การกระทำเหล่านี้ยืนยันคุณลักษณะของเจ้าแล้ว ดังนั้น
ผ่านเลยเหรอ
ไม่จำเป็นต้องทดสอบด่านที่สาม
ไอ้เหี้ย
ขอบคุณ
ยินดีด้วยที่เจ้าได้เป็นผู้เดียวบนแผ่นดินนี้
ชายพูดเดียวอะ
ที่ผ่านการทดสอบเทพมังกร
เรารักษาหล่อน
อย่างนั้นตอนนี้ท่านบอกได้หรือไม่ทำอย่างไรพลังเทพธิดาถึงจะกลับมา
ใช่ อยากให้กลับมาแบบประมาณเดิมหรือไม่ก็ใกล้เคียงแบบเดิมให้มากที่สุดอะ
อืม ผู้ที่ผ่านการทดสอบเทพมังกร จะได้รับโลหิตเทพมังกรสามหยดแต่เจ้าเจอความยากสองเท่าดังนั้น
สามหยด
จึงได้รับไปหกหยด
คูณสองเหรอ โอ้หกหยด โคตรสุด
หากเจ้าอยากช่วยเหลือสตรีนางนี้ ก็รีบผนึกโลหิตมังกร เข้ากับสายโลหิตของตัวเอง
โอเค
เพราะวิธีช่วยเหลือนางเจ้าต้องจัดการเอง
เอ้าไอ้เหี้ยก็คือไม่บอกกูตรงๆว่าต้องทำยังไงแต่ให้กู จัดการหลังจากที่แบบว่ารับโลหิตให้ได้อย่างเงี้ยเหรอ
เทพธิดา รอข้านะ
เป็นหนึ่งเราต้องแบบค่อยๆแบบเขาเรียกว่าไงเอ่อดูดซับมันให้สำเร็จก่อนอันดับแรก อุ้ย เหมือนจะเข้ามาคุยกับมอลลี่เหรอ
เจ้ารับรู้การมีตัวตนของข้าหรือ
เจ้าผู้เป็นหนึ่งในสิบสองเทพดาราแต่กลับมาปรากฏตัวอยู่ในโลกนี้ดูเหมือนอาณาจักรเทพดาราจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นสินะ
หนึ่งในสิบสองเทพดารา อ่า มอลลี่ฟิลมันเหมือนเหมือนเทพปะ
จะเป็นแค่เศษซากวิญญาณที่ถูกลิขิตให้สลาย เรื่องอาณาจักรเทพดาราจะไม่ต้องมายุ่ง
กระบี่เล่มนั้นตอนนี้มีคนหาเจอหรือยัง
กระบี่เล่มไหนอะ
ทวยเทพดับสูญเพราะกระบี่เล่มนั้นเจ้าเหลือแค่เศษซากวิญญาณ กลับยึดติดไม่จบ
ข้าไม่ได้ไปยึดติดกับกระบี่เล่มนั้นเลย เพียงแค่ว่าด้านในของมันนั้นมีดวงจิตหนึ่งที่สำคัญอย่างมากสำหรับข้า
อ๋อ แล้วยังไงต่อ
ลึกลับซับซ้อนข้าขี้เกียจใส่ใจ แต่ก็บอกเจ้าได้ แม้ผู้คนมากมายตามหากระบี่เล่มนั้นแต่ยังไม่มีใครได้ไป
อ่าของแรงอีกแล้ว มันร้อยกูไปเอายังไงล่ะ
ขอบใจเจ้ามากแม่นางน้อยที่ยอมบอกเรื่องพวกนี้กับข้าอย่างตรงไปตรงมา และก็ทำให้ข้ามีความปรารถนาอย่างอื่น
คือ
ต่อเจ้าหนูที่ผ่านการทดสอบด้วย
คือ โอ้
ลมปราณแท้จริงระดับสิบ
โอเค ลมพันแท้จริงระดับสิบ
เทพธิดาข้ากลับมาแล้วไม่เป็นไรนะ
ข้า
ใกล้เลื่อนขั้นเราเราอีกนิดนึงอ่ะ
ไม่เป็นอะไร
มังกรคลามบรรพการข้าผนึกสายโลหิตแล้ว ได้โปรดบอกข้าว่าจะให้เทพธิดากลับคืนสภาพเดิมอย่างไร
ใช่
เพื่อที่จะช่วยนางเจ้ายินยอมจะทำทุกอย่างจริงๆหรือไม่
ให้กูทำอะไรอ่ะ
แน่นอน
มา
ต่อให้แลกทุกอย่างก็ไม่เสียดาย
ทุกอย่างก็เยอะไปนะ
ดี เจ้ามีพลังหยางแห่งมังกรแท้จริง
โอ้หยาง
และก็มีเชื้อเพลิงด้วยนับว่าเป็นร่างกายแห่งหยางบริสุทธิ์แต่สตรีนางนี้ฝึกวรยุทธ์ลมปราณน้ำแข็งมาแล้วยังเป็นถึงพรหมจรรย์
คือยังไง
นับว่าเป็นกายแห่งหญิงบริสุทธิ์วิถีสวรรค์กล่าวว่าการรวมกันของหยินและหยางเกิดเป็นพลังแห่งสรรพสิ่ง้
โอ
และจะบรรลุเขตแดนสูงกว่าเดิม
โอ้ โห เฮ้ย จะรักษาเราได้แล้วใช่ปะ หญิงกับหยางต้องมันรวมกันนี้เหรอ โอ้ my god หยินหยางของฉัน โคตรโรแมนติกเลยคนดู
เจ้า
เทพธิดา
อย่าเข้ามานะ
กูไม่ได้เข้าไป
ขอโทษด้วยเทพธิดา ไว้เจ้าฟื้นฟูได้แล้วค่อยฆ่าข้าก็ได้
โอ้ หลอมรวมกันเหรอ
ข้าเกลียดไฟ
นั่นเป็นเพราะแต่ก่อนเจ้าตัวคนเดียว
เอเค
เทพธิดาเทพธิดาเทพธิดา
เอเค เหมือนที่แม่งเสียนกูหยอดมาทั้งหมดจะเริ่มได้ผลเนาะคนดู ลงปานจิตปะโอ้ ไอ้เชี่ยมันต้องถอดเสื้อผ้าอย่างนี้เลยเหรอวะ มันต้องแบบลงกันเป็นหยินหยางจริงๆเลยนะ ยังไงว่าใช้ความรู้สึกของคนนี้มาแลกกันเหรอหรือว่ายังไง โอเค พลังหล่อนกลับมาได้ยัง สวย โอ้ยหน้าหลอนมันจะคุณจะฆ่ากูจริงๆใช่ไหมเนี่ย แต่มึงฟันกูเลย กูสายช่วยมึงมาขนาดนี้
เทพธิดา
อืมมึงนึกดูถ้ามึงจะฟันกูมึงก็ทำเลย
ไม่ต้องกังวลไปเขาแค่ได้รับพลังหยินแห่งเหมันจำนวนมากเกินไปในคราวเดียว
อ่า
ไฟและน้ำต่อต้านกันรุนแรง จนหมดสติไป อีกไม่นานก็จะฟื้นขึ้นมาเอง
ครับผม
ตอนนี้เจ้าคือยอดฝีมือระดับลมปราณจักรพรรดิ
จักรพรรดิแล้วเหรอตอนเนี้ย
ก่อนที่เจ้าหนูนี่จะฟื้นขึ้นมา มีเรื่องสำคัญมากที่ข้าต้องบอกเจ้า
คือเรื่องอะไร
ฉันว่ามา
อะไรอะเขาคุยอะไรกันแล้วไม่ให้กูรู้ด้วยนะประเด็นอะ
โอ้ยปวดหัวจัง
เจ้าหนูเจ้าฟื้นแล้วเหรอ
หรือว่า เทพธิดาเราไปแล้วหรือเปล่าวะ
ข้าสลบไปหรือนี่ ทำไมร่างกายเย็นขนาดนี้ นี่มัน
ถูกต้อง ตอนนี้ในกายเจ้ามีเขตแดนชั้นที่หกของเคล็ดวิชาเมฆาเยือกแข็ง
โอ
จริงห้รือการรวมกันของหยินหยางรับพลังลมปราณของอีกฝ่ายได้อัศจรรย์สุดๆ
สุดจัด
แต่ว่า ก่อนที่จะผสมประสานคุณลักษณะที่ต่างกันอย่างไฟและน้ำแข็งได้สำเร็จห้ามทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้ามิฉะนั้น
ตาย
อาจจะทำร้ายเจ้า
โอเค
อย่างสาหัส
หล่อนไปแล้วมั้งผมว่า
เทพธิดา เทพธิดา
นางไปแล้วล่ะ
อย่างนั้น ร่างกายของนาง
ฟื้นกลับสภาพเดิมแล้วทั้งยังบรรลุระดับลมปราณจักรพรรดิ
ดีกว่าเดิมด้วยใช่
ขอบคุณท่านมากขอบคุณท่านมังกรคลามบรรพกาลท่านไม่แค่มอบพลังให้ข้าแต่ยังช่วยนาง
ใช่ support สุดๆเลย
เจ้าไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้าข้าก็แค่หาผู้สืบทอดที่เหมาะสมให้กับตัวเองเท่านั้น แต่ว่าถ้าเจ้ามีความตั้งใจจริงๆรับปากคำขอข้าอย่างหนึ่งได้หรือไม่
ครับ
ข้าหวังว่าเจ้าจะช่วยหากระบี่เล่มหนึ่ง
กระบี่เล่มนั้นเหรอ
ฮะ กระบี่หรือ
อ่าที่เขาคุยกับมอลลี่ปะ ได้เวลาจะต้องกลับมาตรงนี้แล้วใช่ปะ
ใกล้ได้เวลาแล้วเฟินเจียเฉินทำไมยังไม่มาล่ะ
ข้าให้เสี่ยหยวนป้าไปเล่งแล้ว
ใครมา
มีคนมาแล้ว ใช่เฝินเจียเฉินไหมอ่ะ
น่าจะไม่ใช่
ใคร
ใช่หรือ
นะ
อะ
เปล่าไม่รู้นะ
วินเชอร์เหรอ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
I'm come back กูกลับมาแล้วเว้ย
อ๋อ
โอ้
ลมปราณแท้จริงระดับสิบ ในเวลาแค่ครึ่งปีเขากลับบรรลุข้ามไปถึงแปดระดับ
ผมกลับมาแล้วครับ
ผู้ดูแลจวนฉินศิษย์พี่อาจารย์ฉินไม่เจอกันนาน
วิน สิทธิ์น้อง
ขอโทษด้วยศิษย์พี่ที่ทำให้ท่านเป็นห่วง
โอ้ยเขาจะ เขาจะว่าพวกมึงยังไงวะเนี่ยแม่งออกออกหน้าออกตาขนาดนี้
ข้า ข้านึกว่า
เขาไม่ตายหรอก
จะไม่ได้ จะไม่ได้
ข้าอยากเข้าร่วมการแข่งขันจัดอันดับไม่รู้ว่าได้หรือไม่
รายชื่อผู้เข้าแข่งขันแน่นอนแล้วกำลังเตรียมจะออกเดินทาง
เรื่องง่ายๆขอแค่ชนะหนึ่งในนั้น
โอ
ก็แทนที่ได้แล้ว
้ โอ้
อะไรนะอะไรนะ
ศิษย์พี่ทั้งสองใครจะให้คำแนะนำข้าก่อน
ใส่เลยเหรอ เอาเชี่ยมาดิใส่เลย โอเค โอเคคนดูซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ เป็นตอนที่แบบแม่งมันใช้ได้เลย คือตอนนี้อ่าวินเชอร์กับเทพธิดาเราก็แบบเหมือนรวมพลังหยินหยางกันก็คือแบบแลกถ่ายพลังวิชาให้กันอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งหล่อนน่าจะได้วิชาจากเราไป พอสมควรแล้วเราก็ได้วิชาจากหล่อนมาใช่ปะ ซึ่งหล่อนก็น่าจะได้วิชาบางส่วนไปแหละก็คงไม่ทั้งหมดเนาะเพราะเราก็แค่ได้แบบเยือกแข็งของหล่อนมา ก็คงจะแลกธาตุเย็นกับธาตุไฟกันเฉยๆผมว่านะคงประมาณนี้แหละ อืมคงไม่แลกทั้งหมดหรอกไม่งั้นเดี๋ยวหล่อนก็จะแบบโกงเกิน <laughs> เพราะตอนนี้แค่ระดับนี้อินช่วยยังอินเชอร์ยังโกงขนาดนี้ได้เนาะ โอเคตอนนี้ระดับลมปราณแท้จริงขั้นสิบสุดๆแล้ว อ่าแล้วตอนนี้แบบรายชื่อแม่งมีแล้วนะคนที่เข้าแข่งขันอินเชอร์บอกว่าโอเคก็แค่กูชนะใครใครคนหนึ่งได้กูก็ได้ไปแล้วแข่งแล้วนี่ มาใครจะให้คำแนะนำกูบ้างเดี๋ยวกูใส่พวกมึงตอนนี้เลยอะไรเงี้ย น่าสนใจคนดูว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะ แล้วก็แบบผมไม่รู้ว่ามังกรบรรพกาลอ่ะคุยอะไรกับหล่อนไว้แบบขออะไรไว้หรือเปล่า อย่างเช่นว่าอยู่ให้ห่างจากยุนเชอร์ไหมหรืออะไรผมก็ไม่รู้เพราะหล่อนรีบไปมากเลย อันนี้ก็ไม่แน่ใจหรือแบบมีเรื่องไหว้วานให้ไปเอาสิ่งหนึ่งอะไรมาให้ไหมหรือยังไงอันนี้ก็น่าสนใจคนดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ คือตอนนี้หล่อนระดับจักรพรรดิแล้วคนดูคือแบบ ตึงตึงสัตว์อะ <laughs> แบบไอ้เหี้ยหาคนล้มยากแล้วจ้ะในในแบบแผ่นดินนี้อะไรเงี้ยตัวตึงแล้วเนาะ แม่งให้ผมแม่งรู้นึกถึงเขาเรียกว่าไงวะ ไอเซียวเหยียนกับ เอ่อ หยุนหยุนจือเออทำให้ผมนึกถึงเซียวเหยียนกับหยุนจือเลยว่าแม่งแม่ง moment แบบบางอย่างอะไรเงี้ยมันมีแบบไวฟ์คล้ายๆกันแบบมีบรรยากาศคล้ายๆกันอะทำให้นึกถึงอะไรแบบนั้นเลยอะ ซึ่งแบบมันก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นเราก็แค่แบบมีความรู้สึกอย่างนั้นเฉยๆนะ นั่นแหละคนเนาะ ซึ่งตอนนี้แบบวินเชอร์ก็โคตรโกงมี วินเอ่อมี มังกร หงส์ วิชากระบี่ยักษ์ เอ่อ อะไรวิชาดาราอีกเอ่อมีสายเลือดโลหิตอสูรอีกอะไรอีกโอ้ my god มันมีเยอะเหลือเกิน ซึ่งก็น่าสนใจว่าเป็นไงต่อเนาะแล้วก็แบบมีได้รับภารกิจก็คือให้ไปตามหากระบี่หนึ่งอย่างมาใช่ปะ ซึ่งกระบี่นั้นแบบสำคัญต่อมังกรมันอันนี้มากอะไรเงี้ยดวงจิตบางอย่างสำคัญกับมันมากมันก็คืออยากได้หรืออยากเห็นอะไรผมว่าเนาะก็คือไปให้อินเชอร์หามาให้หน่อย ซึ่งอินเชอร์ก็ต้องโอเค ได้เลยครับท่านอะไรเงี้ยผมว่านะ นั่นแหละคนดูว่า ว่าจะเป็นยังไงต่อในคลิปหน้านี่น่าลุ้นมากกันเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมว่าสุดๆจริงอยากเห็นเลยว่าถ้าเกิดในงานประลองอินเชอร์ไปปุ๊บอ่าแล้วแม่นางย้วยเห็นอินเชอร์เอ้ย หรือแบบใครเห็นอินเชอร์แบบและแม้กระทั่งแบบเทพธิดาเราเห็นอินเชอร์เขาจะรู้สึกไงว่าแบบ reaction แต่ละคนอยากเป็นยังไงผมอยากเห็นตอนนี้ที่สุดแล้ว นั่นแหละคอนโดก็ประมาณนี้ตอนนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย